ไป ไปงี้แล้ว มึงงี้แล้วมึงงี้แล้วไอ้เตียอยู่นะไอ้เตียอยู่นะคุณแม่ต่อ ไอ้ยา ขึ้นลงขึ้นลง แย่คุณแม่ไปหมด
ผม มาก ผมมาก ผมมาก โดนทำร้าย ร่างกายดึงผมค่ะ
ใคร
เพื่อนสวยกว่าดึงผมค่ะ
มันเข้าไปได้ ไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ยแต่แล้วอ่ะ
เปิดรายการก่อนไหมอ่ะ
ดีค่ะคุณแม่
เหมือนเหนื่อยเราอ่ะ หายใจทางเหงือกแล้วค่ะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากินนะ
รู้เลยคุณแม่
เนี่ยเมื่อกี้ขออีกทีได้ไหมให้คุณผู้ชมดูว่าพวกเรามี skill นะพวกเรามี skill เดี๋ยวมืออ่ะพวกมือ
เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ คุณแม่ชอบคุณแม่ชอบเอาอยู่
พวกเรามี skill เห็นไหม
เฮ้เฮ้
ถามจริง ถามจริง ไม่อายเจ้าของ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้มีอาหารอร่อยสุดพิเศษเป็นอาหารอินเดียมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนยกตัวอย่างวันนี้เชฟระดับอินเตอร์เลยค่ะ
เอาคุณแม่เอาเชฟระดับอินเตอร์มาเลยเหรอช่วงนี้ช่วงโควิดเราต้องประหยัดไม่ใช่เหรอคะคุณแม่แล้วมาเฉือนค่าตัวเราไปจ่ายเขาไม่ใช่
ไม่เฉือนแสดงว่ากลัวว่าจะต้องจ่ายแพงใช่ไหม
ใช่
คุณผู้ชมค่ะอย่าพูดถึงราคาเลยแค่คุณเห็นอาหารเนี่ยคุณจะร้องว้าวเลยขอต้อนรับเชฟแอนดี้น้องกัสจากร้าน Google Noogle ค่ะ
เด้ อุ้ยเยอะแยะเลยน่ากินมากเลย
เอาไว้ที่หลังอาหารเอาไว้ที่หลังน้องกัส
ครับผม
พี่ยังไม่มีผัว
He says she's still single.
Oh, really?
โอ้ยเขาไม่เชื่อ
If you don't believe, go.
<laughs> No, I have a wife. I'm not single.
โอ้เขาบอกว่าเขาไม่ได้โสดแล้วนะเชฟ เขาบอก I'm not single เนี่ยเป็นอาหารอินเดียแท้ๆไหมคะน้องกัสขามันต้องบอกแยกออกเป็นภาคไหม
ภาคเหนือครับผม
ไหนไม่เห็นมีไส้อั่วเลยนะลูก
อินเดียเหนือครับผม
เอ๊ะเหนือกับใต้มันต่างกันยังไงอะฮะ
คืออย่างแรกคือ texture ภูมิภาค อย่างใต้เนี่ยคือติดทะเล พวกแกงแต่ละแกงจะเน้นเป็นพวกกะทิอะไรอย่างนี้ และพวกตัวแกงเนี่ยจะเป็นซุปๆหน่อยจะไม่เป็น texture อย่างนี้ อย่างเหนือเนี่ยจะเป็นพวก base หัวหอมมะเขือเทศ texture มันจะแน่นกว่า
การลองออกเสียงชื่อร้านอีกทีดิกัดเอง
กุกเกิลนุกเกิล
Google นุกเกิล
ครับผม
คำแปลล่ะคะ
แล้วมุมไก่ มุมไก่ Chicken Corner ใช่ครับ เป็นภาษาปัญจาบี
ร้านมุมไก่
อ๋อ Chicken Corner
เพราะว่าคือร้านแรกของเราอะที่อินเดียอยู่หัวมุม
อ๋อ
แล้วก็เน้นขายไก่
อ๋ออินเดียเขาเรียกไก่เรียกกุ๊กกัดเหมือนกันนะ
เป็นภาษาปัญจาบีใช่ครับคล้ายๆกุ๊กกรูกู้อะไก่ร้อง
ชอบอ่ะ
เห็นบอกเมื่อกี้บอกว่าเชฟเป็นเชฟระดับอินเตอร์
ใช่ครับ ก็คือเคยไปอยู่อังกฤษ ดูไบนะครับ มาเลเซีย สิงคโปร์ Where else have you been?
โอ้
These are the countries where I've been, and finally I had a restaurant in India as well, my home country, India, in Delhi.
โอ้
Yeah.
It is now still in
No, I already closed that because I finally moved to Thailand. Yes.
Why is Thailand?
I have a family in Thailand, so that's why <laughs> I moved there. Yeah.
เขาอยู่ประเทศไหนนานสุดอะฮะ
I was in UK for 4.5 years, but the weather was very cold, so I have to go away from there.
อยู่อังกฤษมา 4 ปีครึ่ง
Lucky you. It's now London is very, very big.
I was working there in 2000.
Oh.
ในปี
Yeah, long back. Yeah.
ทำไมถึงเปิดร้านอาหารอินเดียในไทยล่ะคะกัจจา
คือจริงๆ ตอนนี้คืออยากเปิดโอกาสให้คนได้ชิมมากกว่า เพราะว่าคืออย่างตอนเด็กเราก็โดนบูลลี่บ่อยเพราะคนไทยหลายคนไม่รู้จักอาหารอินเดีย
อ๋อ
ว่าเอออาหารแขกเหม็นไม่กล้ากิน แล้วก็เลยมองว่าเออแต่คือเรารู้ว่ามันอร่อย คือเรารู้แล้วอยากให้เขารู้ว่าอาหารอินเดียจริงๆเป็นยังไง ก็เลยมีไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วคือเขาเป็นเชฟอยู่แล้วฝีมือเขาคือเขาทำเก่ง
มีร้านนี้มากี่ปีแล้วคะ
ปีครึ่งครับที่ไทย
โอ้เพิ่งจะเปิด
ใช่ครับ
เปิดเองเนาะ
แล้วคอนเซปต์ของร้านเป็นยังไงลูก
ก็คือกินเสร็จจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ทาน
ฮะ
ว่าหนูยกเสิร์ฟประมาณไหน
ประมาณนี้เลยครับผม
เป็นเซตนี้เลยเหรอ
เซตนี้เลยครับ
อันนี้คือหนึ่งเซตเหรอลูก
หนึ่งสองแล้วก็เครื่องดื่ม
Oh my god
ถ้าอย่างนั้นกินได้กี่คน
สระนี้ประมาณ 4-5 คน
อ้าวแล้วถ้าเผื่อเขาจ่ายน้อยๆเราทำยังไงคะ
ก็ไม่เป็นไรให้เปิดโอกาสให้เขาได้กิน
เขาไม่เอา
ให้ได้ชิมให้ได้
คนจะเอาเปรียบเราไหมอ่ะ
เออแล้วกัจจะเอากำไรมาจากไหนอะกั
โอเคเดี๋ยวผมเล่าที่มาที่ไปให้ฟัง
ครับ
คือร้านเก่าเราอยู่สาธุ19 เมื่อปีที่แล้วช่วงโควิด ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้รับความสนับสนุนต่อ ก็เลยปิด แล้วก็เอาของที่เรามีมาทำที่บ้านแทน
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลย
ย้ายมาอยู่ที่บ้าน
เหมือนกับว่าเออเราก็อยากช่วยคน เพราะว่าเราก็เจอปัญหาอย่างนี้มาเหมือนกัน
อ่า
ก็เลยใช้ว่าโอเค pay what you want คือกินเสร็จคุณจ่ายเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ความพอใจของคุณ
อ่าฮะ
แต่ระหว่างวันเนี่ยคือเรามีแบบ à la carte ด้วย ก็คือตอนแรกคือเราไม่ได้ทำ à la carte ทำแค่อย่างนี้4ถาดต่อวัน
อืม
ตอนนี้คือเหมือนกับมีหลายรายการมา ก็เริ่มมีลูกค้า walk in เข้ามาเยอะ
ค่ะ
ก็เลยเตรียมเมนูรองรับพวกเขา เพราะว่าถาดเนี่ยถ้าเกิดเขา walk in มา เราเตรียมไม่ทัน
อืม
เพราะถ้าไม่ได้บอกล่วงหน้า
เพราะฉะนั้นเราก็จะมี à la carte แบบเป็นจานย่อย
à la carte ให้เขา
แล้วแบบนี้เราถ้าเซตแบบนี้เรามีกี่โต๊ะอะคะที่ร้าน
สี่ถาดต่อวัน
ๆสี่ถาดต่อวัน
ใช่ครับ แล้วมีถาดเล็กกว่านี้คือประมาณ 3 คน
อืม
มีเล็กกว่านี้ด้วย
มีถาดเล็กให้ด้วย
ใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าที่ร้านก็มีอยู่แค่สองโต๊ะเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น 3 แล้วครับผมเพิ่มเป็น 3 แล้ว
ค่อยๆขยาย feedback เป็นไงอ่ะ
feedback ก็ลุ้นดีฮะ ผมเองก็ลุ้นครับผม
ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่
ใช่ อย่างเดือนแรกคือเราไม่มีไอเดียเลยว่าลูกค้าจะจ่ายเท่าไหร่
นั่นน่ะ
แล้วบางทีลูกค้าตัวแรกมาถามผมคนให้เท่าไหร่ดีผมก็ไม่รู้ เพราะคือไอเดียนี้คือคอนเซ็ปต์ของเขาด้วย
เออ
ผมก็ไม่รู้ให้เท่าไหร่ดีผมก็แล้วแต่พี่เลยครับหยอดหยอดโต๊ะแรกเขาหยอดไป2,000 โต๊ะแรกน้อยสุดเคยเจอ 800 สูงสุดเจอ 4,000
งั้นเดี๋ยวให้เชฟ
แป้งกันเลยไหม
เชฟคะ
ได้ครับผม
เชฟทำได้เลย
โชว์นาน
วันนี้แอนดี้จะทำเมนูอะไรอะคะกัส
ทำ garlic naan ให้ดูครับผม
กัดนี่
พี่ bobby อ่ะสามีพี่หนูแหม่มอะค่ะ ชอบอาหารอินเดียมาก เรามีคอนเซปต์ในครอบครัวเราว่า 1 เดือนเราจะต้องแวะไปทานอาหารที่เป็นอาหารที่แปลกใหม่ อาหารอินเดียจะเป็นหนึ่งใน choice ที่พวกเราเลือกที่จะไป ขออนุญาตให้พี่ bobby เข้ามาช่วยชิมได้ไหมคะ
ได้ครับผมยินดีเลยครับ
ได้เลย มา
แอนดี้ this is Bobby.
Hi.
Andy, how are you?
How are you? สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Is her son.
This is my mom.
Oh.
Always feeding me all the time.
bobby ถามเชฟซิว่าทำไมเขาถึงคิดคอนเซปต์
กระเทียมใช่
กินกินแล้วจ่ายเท่าไหร่ก็ได้
How did you come up with the concept? Eat and you can pay whatever you want.
Everything happened after COVID.
Oh.
Like when COVID came, everybody had losses and everything. So we thought about the poor people who sell the things every day and they get money every day. So we thought, why not to go to the local market and help everybody in a way. So and make easy for people that they don't need to think that they're gonna pay higher cost for the food. So that's how it came in my mind that anyone can come and eat at my place, my restaurant, and they can pay whatever they want. If they don't want to pay, that's also okay.
คอนเซปต์ร้านมันมาจากโควิดใช่ไหมเขาไม่อยากตั้งราคา เพราะว่า
สงสาร
แต่ละสงสารแต่ละคนก็ลำบากให้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้น
เขา
เขาอยากช่วยคน
ไม่เอาอยากช่วยคน
อยากให้ทุกคนได้ชิม น้องกัดขาเมนูแต่ละอันมีชื่อว่าอะไรบ้างคะ
ลูกิซับจีแกงมันฝรั่งนะครับ โชเลมาซาลาแกงถั่ว chickpea บาราทานะครับแกงมะเขือม่วงเผา chicken tikka masala ก็คือไก่ย่างตัวนี้แหละ chicken tikka เอาไปทำแกงต่อ butter chicken
โอ้ butter chicken
ครับผม อันนี้เป็นสลัดนะครับ อันนี้ปานิปุริ เป็นเมนู street food อินเดีย แรต้าเป็นเครื่องเคียงของข้าวหมกไก่ อันนี้เป็นคุลฟี่เป็นของหวานนะครับอันนี้แกงผักโขม signature ของร้านเราจะเป็นตัวนี้ข้าวหมกไก่ signature นะครับ ข้าวหมกไก่แบบหมกจริงๆ แป้ง3แผ่นคือปาปะดำข้าวเกรียบ แล้วมีแป้ง 3 ตัวนี้คือแป้งปูริ แป้งปูริเนี่ยกินกับพวกแกง vegetarian ตรงนี้นะครับ แป้งนี้มาซาลาราชาปรานท่าเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่อะจิ้ม
ฉีกแล้วก็จกเลยครับผม
ใช่
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นมาซาลาปรานท่านะครับ เป็น layer เวลากินลองขยำหรือฉีกดูจะเป็นชั้นๆ แล้วก็อันนี้ garlic naan กินได้กับทุกแกง
ได้ฟังชื่อเมนูอาหารแต่ละอย่างแล้วเนี่ยโอ้ยอาจจะจำไม่ได้นะคะ เรียกตามไม่ค่อยจะถูกแต่ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าไปชิมที่ร้านน้องกัดก็จะมาบอกเมนูอาหารให้เราได้รู้จักถึงโต๊ะเลย แถมสอนวิธีการกินอีกด้วยนะคะ ช่วงหน้ามาค่ะมาล้อมวงกินอาหารอินเดียกัน บอกเลยว่าทีเด็ดความอร่อยยังมีอีกเพียบ ผู้หญิงทำมาหากินวันนี้อยู่กับร้านอาหารอินเดีย ที่มีอาหารน่ากินมากมายแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนราคาน่ะหรอ โอ้โห จ่ายเท่าไรก็ได้ ไม่มีราคาตายตัวจ่ายตามความพอใจของคุณลูกค้าค่ะ นั่นเพราะว่าเชฟเขาอยากเปิดโอกาสให้คนไทยได้กินอาหารอินเดีย บอกเลยค่ะว่าแต่ละเมนูนั้นเนี่ยละลานตามมากมายจริง ๆ ที่สำคัญการันตีด้วยความเจ๋งของเชฟแอนดี้ที่มีฝีมือการทำอาหารอินเดียมาแล้วหลายประเทศอันแน่อาหารอยู่ตรงหน้าแล้วมีหรือจะอยู่เฉย เราก็ต้องลองชิมกันเนาะ
What is dosa?
It's actually เป็น
Rice batter, made of rice batter.
ครับผม อันนี้เป็นอาหารอินเดียใต้
Oh, this one you have something inside, right? Because
Yeah.
you spicy thing.
Yeah.
Oh.
It's little spicy.
Oh.
You can try.
อ่ะแค่กินกับอันไหนก็ได้ใช่ไหมคะน้องกัส
ใช่ครับ
จิ้มกับอันไหนก็ได้
ถูกต้องครับผม
แต่ให้ใช้เป็นวิธีการรับประทานมือ เมื่อกี้เราดูดินี่วิธีเทคนิคของเขาเลิศเนาะเลิศเนาะ
Usually you have the
Tandoor ใช่ครับ
Yes, exactly.
On the other side.
เป็นโอ่งใช่แต่วันนี้
Exactly. We have at the restaurant.
ไม่ได้
โอ้อันนี้เขาปรับตัวนิดหน่อย
This is the alternative to that.
Really?
Yeah.
ไอเดียเก่งจังเลยอ่ะ
The taste from London to Thailand, you change the taste?
No, the recipe is same because I make my own spices, everything.
อ๋อเขาไม่เปลี่ยนรสชาติเลยไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตาม ถ้างั้น bobby มาอยู่กับฉัน
Taste สิ
แล้ว taste ดูไหม
ป๋าเชี่ยวชาญอาหารอินเดียตัวเองอ่ะชอบกินอันไหนที่สุดตัวป๋าเองอ่ะชอบ
ป๋ากินทุกอย่าง
Butter chicken is good.
เหรอ
Butter is only chicken.
เหรอ
This vegetarian.
มันจะต้องจิ้มแล้วก็ต้องใช้มืออย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยเนาะ
ครับผม
นี่พวกเราเหมือนดูผัวเมียเข้ามาปิกนิกกัน กินกันสองคนไม่น่าเมียผมเนาะอร่อยไหม
รสชาติจัดจ้านมากใช่เผ็ดนำเผ็ดนำด้วย
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมล่ะ
แล้วนี่ข้าวเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
ยืนกันหน่อยเอิ๊กเอิ๊ก
มาสิมากินด้วยกันมาจิ้ม
ข้าวเขาเป็นอย่างนี้เหรอคุณ
ถ้าข้าวก็ต้องเป็นเอามือหยิบแล้วก็
ใช่
เราก็เพิ่งเอามือหยิบ
สุดยอดถูกต้องครับผม
Like this?
มีไก่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจกไก่ข้างล่างดีกว่า
เอาจกด้วยใช่ไหม
ไม่พวกเราอ่ะวิถีกินมืออะเราชินอยู่แล้วเพราะเรากินมือกันมา
ครับผม
จริงๆพวกเราก็กินอร่อยอร่อย
แต่ช่วงนี้
นะ
อาหารเหนืออินเดียมันจะ spicy กว่าไหม
หรอ
เผ็ดกว่า
เผ็ดกว่า
ใช่เพราะอากาศหนาว
ทางใต้เหรอคะ
อากาศจะเย็นเผ็ดกว่าครับผม
เพราะว่าอากาศมันจะเย็น
แต่ถ้ามาที่ร้านจะมีช้อนกลางให้มีช้อนกลางให้ด้วย
อะไร
อันนี้เดี๋ยวผมสอนทาน ใช้นิ้วโป้งเจาะรูครับผม
อันนี้อะไรครับ
Butter.
อ๋อเนย
เนยอ่ะ
คือน้ำจิ้มเหรอ
ใช่ครับ
โหใครไม่กินข้าวนะคุณจะเสียใจมากพี่ตาเอาช้อนมาก็ได้
นี่ร้อนๆนี่คุณแม่อยู่ทางนี้
อ๋อเหรอ
Okay.
จ้ะโอเค
You can taste this.
ปานิปุริเนี่ยจะเป็นเมนูอย่าเพิ่งกินนะครับ
Oh very hot Oh very hot
Yes.
แหม accent ออกเลยนะ
อย่าเพิ่งทานนะครับ
อย่าเพิ่งทาน
It's like a
อ๋อต้องใส่
Very hot.
ใช่ครับ
ใช่แอนดี้ hot มากค่ะ
แล้วกินให้หมดภายในคำเดียว
ตักนี่
What is this?
อันนี้จะเป็น chef special drink ใส่เครื่องเทศ16อย่าง เป็น fountain shot ไว้เสิร์ฟตอนจบให้ลูกค้า ถ้าเขาสั่ง
เอานิ้วโป้ง
ช่วยให้ย่อย
อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก
มีทีเด็ดอยากให้ป๋าชิมค่ะคุณแม่
ถูกต้องครับผม
แพะโอ้
ถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่คนไทยอะค่ะ จะเลือกไม่ทานแกะไม่ทานแพะ เนื่องจากว่ากลิ่นสาบมันค่อนข้างอยู่ แต่น้องกัสบอกว่าถ้ามาที่ร้านขอท้า ถ้ากินแล้วมีกลิ่นสาบ คุณไม่ต้องจ่ายตังค์ได้เลย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมกัสมันใหญ่ไปไหมคะกัส
ไม่แปลโอเค
โอ้ตักขนาดนั้นแล้วแม่
โอ้
โอ้
เมื่อกี้คือว่าเจอป้อนไอ
คุณแม่เป็นไงรสชาติเป็นไง
ขุนจนนุ่มเลยอะเครื่องเทศเขาทำดีมาก
มันเหมือนมัสมั่นบ้านเราไหม
อร่อยกว่ามัสมั่นบ้านเราติดหวาน อันนี้เผ็ด
เครื่องเทศ
แล้วเครื่องเทศเขาเด็ดมาก ไม่รู้สึกว่าคุณกำลังกินแพะเลย แล้วอร่อยเนื้อนุ่มมาก
พี่จ๊ะอยากชิมแบบเป็นเมนูพิเศษของการเป็นเครื่องดื่มอ่ะคือตัวไหนคะ
ตัวนี้ครับผม
มันทานยังไงกัน
เดี๋ยวเชฟเสิร์ฟให้ครับ
เดี๋ยวตั๊กกระสูจะชิมเครื่องดื่มนะฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
Who's gonna drink the first?
ใครจะเริ่มดื่มก่อนครับ
ไอก็ได้ค่ะ
Okay.
โอเค
มันจะเป็นยังไงอะกัสพี่ตื่นเต้นนะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวจะให้ถือแก้วไว้นะครับ พอเทเนี่ยให้รีบดื่ม
ใช่ไหม
อุ้ยเหรอ
ใช่ครับ
คุณแม่มีวิธีกินด้วยนะ
อันนี้ก็ท้านะครับ ว่าถ้าเกิดว่ากินโดยที่ไม่หกไม่ต้องจ่ายตังค์
แล้วเขาบอกว่าไงรู้เปล่า ให้หนูถือแก้วไว้เลยด้วย และพอเขาเทนี่ปุ๊บต้องรีบดื่มเลย
โอเค
I'm ready.
All right. Just keep it down. <laughs> Yeah.
แสดงว่าสู้
Ready? One, two, three, go.
ปะเธอ
แกล้งอ่ะ
แกล้งไอ้อะ
ลองชิมดู
สนุกอ่ะ
ป๋าชิมป๋าชิม
เผ็ดเผ็ด
It's
Digestive.
helps to digest. Yeah. We serve it in the end after the food.
One one.
Yep.
Go.
อ๋อแน่
ใช่ครับ เพราะบางทีเรากินอาหารอินเดียมันแน่นอิ่ม
จ้ะจ้ะ
อ๋อมันอันนี้มันช่วยให้แบบระบายดี
ใช่ครับ
แม่เนาะแม่ระวังนะ
Ready?
มันฟู่เลยนะแม่
One, two, three. Go for it.
Go.
แม่ระวังชุด
What is the spices?
We put around 16 spices in it. Like we put cardamom, cloves,
สนุกอ่ะ
สนุก
baisarane, pakchi,
ใบสะระแหน่ผักชี
king, many things inside. Yeah.
16
ทุกอย่าง
Yeah, around 16. Yeah,
เกี่ยวท้องหมด
ทุกอย่างเกี่ยวกับท้องหมดเลย
กัดจ๋า
อันนี้เป็นบลูเบอรี่ลัสซี่ เป็นคล้ายๆนมเปรี้ยวโยเกิร์ตปั่นรสบลูเบอรี่
โอ้
อันนี้คือจะเสิร์ฟมากับถาดให้ลูกค้า
เป็นไงหนูอร่อยไหม
ง่ายกว่านี้ค่ะ
พอเรามาเปิดแบบจริงจังแบบนี้ค่ะ แล้วเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆดีกว่าร้านเก่าอีกครับผม ตอนนี้ใช่ครับ
โอ้จริงเหรอ
จนตอนนี้เราเปิด 3 ที่แล้วครับ ในเดือนล่าสุดเป็นบูธที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าและกระประพฤกษ์ ก็คือจะเน้นขายพวกเมนู street food อย่างปานิปุรินะครับข้าวหมกไก่ย่างพวกนี้ได้มีแกงสองนี้สองอย่าง
แล้วที่ร้านอ่ะเรารองรับลูกค้าได้แค่วันละ2-3โต๊ะ
รอบละ2-3โต๊ะ ก็คือมีหลายรอบ
หลายรอบไหมคะวันหนึ่ง
หลายรอบ
จำกัดเวลาไหมจำกัดเวลาไหม
ไม่จำกัดครับผม
แล้วมันกำไรไหมคะเพราะว่า
กัสจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนแผนไหมว่าเอ้ยจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยจะเปลี่ยนไหมอ่ะ
ไม่คือจริงๆมันมีทั้ง Delivery ระหว่างวันอยู่แล้ว แล้วก็มี à la carte เข้ามาด้วย มันก็ยัง adjust กันได้อยู่ครับผม
และยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยต้องปรับตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหนูแบบแนะนำถ้าหากว่าใครไม่ได้อยากจะไปลองต่อรอบอ่ะหนูแบบแนะนำให้ลองสั่งไปทานที่บ้าน ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งรวมทั้งอาหารอินเดียที่ใครคิดว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนหนูแบบบอกตรงนี้เลยว่ารสชาติแบบจี๊ดจ๊าดมากรสชาติเข้มข้น แล้วใครที่ชอบแบบเผ็ดๆนะหนูแบบแนะนำร้านนี้เลย
ไทยชอบอยู่แล้ว
ใช่เลย
ใช่
ไทยชอบ
ใช่
แล้วนั่นคุณแม่กับ
ลอง
น้องสาวครับผม แม่สองคน แม่เล็กแม่ใหญ่
แม่เล็กแม่ใหญ่
ถ้าเราอยากจะไปทานได้ที่ไหนบ้าง
หมู่บ้านอิ่มพรทาวน์ถนนราชพฤกษ์ครับผม
คุณผู้ชมเราขึ้นเบอร์ให้แล้วหนูแบบแนะนำคุณจะไม่ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นตัวแพะหรือตัวอาหารอื่นๆ อร่อยจริง
โทรจองไม่ก็ส่วนใหญ่คือจะรับ booking ผ่านเพจร้านใน Facebook เลย ครับผม แต่ว่าแบบถ้าบางทีลูกค้าบางคนเขาไม่อยากรอคิวมากินถาดบางคนเขายอมมา à la carte ก็ได้ ถ้า à la carte คือยังมีคิวเร็วกว่า ครับผม
ๆ ถ้าคุณยังไม่สะดวกที่จะมาคุณรวบรวมในครอบครัวคุณเลี้ยงฉลองกันที่บ้าน ก็สั่งไปกิน Delivery ที่บ้านได้เลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือโควิดทำให้เราเห็นอะไรที่ใหม่แปลกใหม่ และมีการปรับตัวที่แปลกออกไป แต่ประสบความสำเร็จแน่นอน ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เล็กแม่ใหญ่ขอบคุณคุณแม่และน้องสาวนี่
ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอสาวสวยตัวหอมกันดีกว่า สักครู่หนึ่งจ้า
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ดีเลยดีเลยวันนี้เราต้อนรับเจ้าของแบรนด์น้ำหอมคนเก่ง เคยคุยกับเราครั้งหนึ่งแล้ว เธอไปเรียนที่อังกฤษกลับมา แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการออกแบบธุรกิจ แต่อีกส่วนหนึ่งในแง่มุมเล็ก ๆ น่ารักน่ารักของเธอ เธอเป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนเลยวันนี้ขอต้อนรับน้องเฟรมค่ะ
สวัสดีลูก
เจ้าของแบรนด์โลชั่นเชอรีเชอรีนะคะ เมื่อกี้พี่หนุ่มแหม่มพูดคือในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการวางแผนธุรกิจ ทุกวันนี้ยังเป็นที่ปรึกษาอยู่ไหมคะ
จริงๆ ทุกวันนี้ออกมาทำอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีปรึกษาเรื่อยๆ บางคนแบบอยากเริ่มทำธุรกิจเนี้ยค่ะ ไม่รู้ทำยังไง เป็นพนักงานประจำด้วยอยากเริ่มธุรกิจตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พอไม่ได้ทำเป็นพนักงานประจำแล้วอะถ้าใครเข้ามาเฟมก็ ก็พูดคุยแบบไม่ได้คิดเงินอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วสำหรับการเป็นนักกีฬาเทนนิสล่ะคะเป็นนักกีฬาเยาวชนด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มเล่นเทนนิสตั้งแต่แบบป.4 เลยเทนนิสค่ะมันเป็นกีฬากลางแจ้งเนาะก็จะแบบซ้อมหนักแล้วก็แดดแรงมากผิวก็จะดำเหงื่อเยอะอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็มีเรื่องกลิ่นตัวบ้างอะไรบ้างตอนเด็กๆจริงๆอ่ะผิวก็ไม่ได้เป็นคนผิวดีตั้งแต่เกิดก็คือผิวจะค่อนข้างหยาบอยู่แล้วพอมาเล่นกีฬาที่เป็นกลางแจ้งด้วยเนี่ยก็ยิ่งแห้งกร้านแล้วก็ดำคือเมื่อก่อนพอโตขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มทำงานก็เป็น business consult เนี่ยค่ะก็พอได้พูดคุยกับแบบผู้ประกอบการเยอะๆเราก็เริ่มสนใจในเรื่องของธุรกิจแหละแล้วก็มามองว่าเฮ้ยในการทำธุรกิจอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่เรารู้จริงพอสมควรถ้าอย่างนั้นอ่ะเราชอบทาครีมอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแบรนด์ท้องตลาดนี่เพิ่มใช้มาหมดเรารู้หมดว่าเฮ้ยตัวนี้มันเหนอะนะตัวนี้ครีมมันแบบ ทาแล้วมันเหมือนไม่ทาใช้ตั้งนานไม่เห็นดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางตัวครีมดีกลิ่นไม่ดีบางตัวกลิ่นเหมือนหอมแต่เอ้าทำไมคนอื่นบอกว่าฉุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเข้าใจสินค้าเราก็เลยงั้นเราเริ่มธุรกิจนี้แหละธุรกิจที่เราเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเราจะทำยังไงให้มันดีจริงๆ
เลยมาเป็นเชอรีน
ใช่
บำรุงอะไรบ้าง
คือจริงๆทุกตัวเนี่ยเฟมบอกเลยว่า ในส่วนของส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นตัววิตามินซีใช้แล้วผิวจะต้องสว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะตัวที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะให้ผิวเนี่ยนุ่มลื่นแล้วก็ละเอียดเนียนขึ้นคือพอเป็นผิวกายอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหมือนกับผิวหน้าที่แบบพอเรามีปัญหาแล้วเข้าเลเซอร์ได้แต่ผิวกายมันทั้งตัวไงคือเราต้องบำรุงให้ผิวเราอะสุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะคงไปเรื่อยๆนะคะก็เลยตัวในส่วนผสมเนี่ยก็จะมีในส่วนของแบบวิตามินซีวิตามินอ e นะคะพวกอะโลเวล่านะคะไข่มุก shea butter นะคะตรงนี้ทั้งหมดเลยคือ Q10 ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้คือเข้มข้นและที่สำคัญคือเนื้อครีมเรานะคะจะนุ่มซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใช่แล้วกลิ่นดีด้วยอ่ะ
คือเรื่องกลิ่นนะคะเฟมเรียนอย่างนี้ว่านอกจากแบบหน้าตาผมผ้าชุดแล้วอะสิ่งสุดท้ายที่มันจะแบบ complete look เราในแต่ละวันนั้นก็คือกลิ่นเพราะเขาบอกว่าแบบเสน่ห์ของเราค่ะคือแบบรูปรสกลิ่นเสียงเลยพอแบบเฮ้ยมาสวยปั๊บเดินผ่านเฮ้ยทำไมแบบคนนี้หอมอีกคือมันแบบเต็ม10ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลิ่นเนี่ยสำคัญนะ
มากๆ
อะไรแนะนำกลิ่น
หนูมีกลิ่นอะไรบ้างคะ
ค่ะตอนแรกจะออกมาเป็นคอลเลกชันนี้ค่ะตัวสีขาวนะคะจะเป็น Modern Brightening นะคะจะมีสีส้มนะคะ Gorgeous Deluxe นะคะนี้น่าจะเหมาะกับพี่หนูแหม่มอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่แบบสดใสนะคะสดชื่นแล้วก็กลิ่นละมุนนะคะตัวนี้คือ best seller เราเลยนะคะตัวที่2ก็จะเป็นตัวสีม่วงนะคะตัวนี้จะเป็น Charming Sparkle นะคะตัวนี้ก็จะกลิ่นเขาจะเป็นโทนแบบเซ็กซี่นะคะแล้วก็ดูหรูหราสุดท้ายนะคะจะเป็นสีชมพูอันนี้น่าจะเหมาะกับพี่ไฮพี่ตั๊กนะคะก็จะแบบน่ารักน่ารักคุณหนูน่าเอ็นดูน่าทนุถนอมใช่ค่ะคือกลิ่นน้ำหอมของเราค่ะจะเป็นน้ำหอมฟีโรโมนเลยนะคะก็คือว่าใครใช้เนี่ยก็จะปรับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคือสมมุติพี่หนูแหม่มใช้สีส้มอย่างเงี้ยค่ะก็จะออกเป็นแนวสดชื่นสไตล์พี่หนูแหม่มแต่พอพี่ไฮมาใช้สีส้มก็จะเป็นความสดชื่น
ก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะที่สำคัญคือน้ำหอมของเราทุกตัวค่ะเราใช้เป็นน้ำหอมนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะคะก็จะเป็นโรงงานเดียวกับ ที่ผลิตให้น้ำหอม counter brand ทั่วโลกเลย
โอ
ว้าว
นะคะ กลิ่น้เราก็จะเลยเป็นแบบกลิ่นที่แบบดูหรูหราดูแพงแล้วก็ไม่ฉุนไม่เลี่ยนกลิ่นเขาจะละมุนแล้วก็ติดทนนานตัวสีม่วงค่ะพอกลิ่นมันหอมผิวเราก็ดีใช้แล้วผิวชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็แบบออกมาเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เราเน้นไปเลยในเรื่องของความเซ็กซี่ก็จะเป็นแบบ
หอม เออ เออเออ เออ
Dark Edition นะคะก็จะเป็นตัวสีแดงนะคะเป็นตัว
เออ
Sassy Glamour นะคะแล้วก็สีน้ำเงินเป็นตัว Enchanted Spell
ตายแล้ว ถ้าเจ๊จัดนะ ถ้าเจ๊จัดสงสัยกำแพงทะลุแน่เลย
เจวาวเตอร์วาวเตอร์ทาแล้วเจทาสีม่วง
คือตัวนี้จะเน้นไปเลยในเรื่องของกลิ่นที่มันเซ็กซี่แล้วก็หอมนานขึ้นด้วยนะคะในเรื่อ้งของน้ำหอมฟีโรโมนเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นกว่าคอลเลกชันแรก
โอ้ โอ
ใช้ได้ทั้งเนี้ย
ด้วยแล้วก็ตัวบำรุงเองค่ะก็จะเข้มข้นขึ้นด้วยนะคะตัวนี้ก็คือจะ
เออ
total เลยคือตัวนี้คือเรียกว่า 3 in 1 เลยค่ะคือเราจะรวมทั้งแบบการบำรุงที่เข้มข้นใช้แล้วได้ผลจริงคือเฟมใช้เองมา3 ปีละตั้งแต่เริ่มทำแบรนด์เลยคือผิวจากหยาบๆวันนี้มัน turn ผิวคนแบบนั้นอะมาเป็นให้แบบมันละเอียดขึ้นนุ่มขึ้นลื่นขึ้นได้คือเฟมพิสูจน์มาให้แล้วว่า 1บำรุงเราใช้ได้ผลจริงนะคะ2คือกลิ่นเนี่ยละมุนแล้วก็ติดทนนานคือตรงเนี้ยเฟมเชื่อเลยว่าแบบแบรนด์เราอะค่ะลูกค้าที่ได้ใช้เนี่ยค่อนข้างประทับใจรวมถึงคนรอบข้างประทับใจด้วยนะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆนะคะคือ 3 in 1 ไปเลย
เหรอกันแดด
กันแดด
ใช่
ได้ด้วยเหรอ
กันแดด
ใช่ก็วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นมาให้นะคะเป็นเชอรินนะคะคอลเลกชัน Modern Brightening นะคะขวดสีขาวทั้ง3อันนะคะปกตินะคะ 1,170 บาทนะคะวันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เฉพาะ100 สายแรกนะคะแถมฟรีนะคะ Dark Edition นะคะ2ตัวนี้นะคะอีก2ชิ้นนะคะรวมทั้งหมดเป็น5ชิ้นนะคะเหมือนซื้อ3แถม2เลยนะคะ5ชิ้นแบบนี้นะคะปกติ 2,130 บาทนะคะเหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะโทรมาที่ 021054488 ค่ะหรือว่าที่ LINE นะคะ @cherlin.th ค่ะกลิ่นเนี่ยคือมันจะเสริมบุคลิกแล้วก็ความมั่นใจให้เรานะคะ5กลิ่นสำหรับ5วัน5สไตล์วันนี้กลางวันไปทำงานอาจจะเป็นสีส้มวันนี้กลางคืนอาจจะเป็นสีม่วงหรือว่าสีแดงสีน้ำเงินนะคะก็
กำลังดีไซน์แบบนั้นเลยอ่ะ
ใช่ไปเดทก็สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีครบ
เฟรม ใช่กำลังดีไซน์แบบนั้นเลยอ่ะ
ก็5กลิ่นแบบนี้ครบแบบนี้เลยนะคะเฉพาะ100สายแรกนะคะให้ไปเลย5สูตร999 บาทเท่านั้นนะคะจากปกติ 2,130 บาทนะคะโทรมาที่ 02 นะคะ 1054488 นะคะหรือว่าที่ LINE นะคะ @cherlin.th ค่ะ
กินละมุน
ไม่ซื้อวันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วทั้งหมดที่เห็น5หลอดนี้ราคา999 บาทต้องโทรเดี๋ยวนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
999 บาท 02 105
02-105-4488 นะคะ
และไลน์ค่ะ
@cherlin.th ค่ะ
นี่เลยค่ะ
วันนี้เรามีคำคมพิเศษมอบให้กับน้องเฟรมนะฮะ
ว่ามาค่ะ
อยากจะเนื้อหอม
อยากจะผิวสวย
อยากจะผิวสวยไม่ต้องรอโชคช่วยแค่ใช้
เชอรี่ วันนี้ขอบคุณน้องเฟรมค่ะ
น้องเฟรมขอบคุณนะคะ พบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาบ่ายโมงตรงนะคะทางช่องวันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนักแค่ไหน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ